วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาที่ศาลาพระนาคปก วัดภาวนาภิรตาราม เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดยานนาวา เป็นประธานเนื่องในพิธีบำเพ็ญกุศลสตมวาร อุทิศแด่พระภาวนาวรคุณ อดีตเจ้าวาดวัดภาวนาภิรตาราม โดยมีพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดปทุมคงคา เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน พร้อมกันนี้พระเถระคณะสงฆ์พลเอกธงชัยเกื้อสกุลนายกสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ตลอดจนศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนร่วมในพิธี พระภาวนาวรคุณสุวิทย์ นิวัฒโน วิทยาฐานะเปรียญธรรมสามประโยค สำเร็จการศึกษาปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิต เคยดำรงตำแหน่งเจ้าคณะแขวงบางขุนนนท์และเจ้าวาดวัดภาวนาภิรตาราม เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร มรณภาพเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหกนาฬิกา ณ โรงพยาบาลสิริราช สิริอายุ หกสิบเก้า ปี โดยได้มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงสงศพ โดยเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นประธานในพิธี เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา